สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาย่าวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ มื้อนี้สิมาไถกลบปอเทืองครับพี่น้อง ปอเทืองก็ปลูกไว้บ่งามปานใดนะครับ ฝนก็บ่ตกใส่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งอีหลีนะครับ มาก็มาพอสุยๆ ฮะๆ แล้วก็ผ่านไปครับพี่น้อง ปอเทืองก็ทีแรกว่าสิถ่าให้ฝนนำลงมาจักหน่อย พอเพิ่นได้เขียวได้หยังแหน่ มันบ่แม่นติบัดนี้พี่น้อง ฝนบ่พ้อจักเทื่อนะครับ เพิ่นก็เหี่ยวแห้งลงนะครับ ลางหม่องก็ปุ้นขาวเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยจำเป็นนะครับ ต้องมาไถกลบไว้ก่อนนะครับพี่น้อง จริงๆ ต้องกลบตอนเพิ่นเขียวๆ อยู่นะครับ แต่บัดเทื่อนี้รอบ่ไหวพี่น้องนี่ <laughs> บ่งามนะครับ ปอเทืองปีนี้บ่งามนะครับ นี่ครับ ตอนนี้รถไถเพิ่นก็เริ่มไถแล้วครับพี่น้อง อันนี้เฮาก็ไถกลบไปเลยนะครับ ก็สิยังมีความเขียวให้เห็นอยู่ครับพี่น้อง ก็กลบไว้ครับ พอเป็นปุ๋ยนะครับ ปีที่ผ่านมาก็น้ำท่วมแปนเอิดเติดครับพี่น้อง มีแต่ขี้ดินนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาไถกลบไว้นะครับ นี่ครับ ตั้งแต่หว่านไว้นี่บ่เคยมีฝนสะขี้ดินเลยพี่น้อง สะอยู่น้อยเดียวนะครับ สะอยู่น้อยหนึ่ง นี่แถวๆ นี้ก็บ่รอดนะครับ นี่ตายเหี่ยวแห้งไปเลยพี่น้อง อ่ะ ก็ไถกลบไว้นะครับ พอเพิ่นสิได้อยู่แน่ละว่านะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาปุ๋ย เอาฝุ่นขี้งัวนะครับ มาใส่ทับอีกทีหนึ่ง ทีแรกนี่ว่าสิใส่ขี้งัวก่อนนะครับพี่น้อง บ่ทันครับ รถไถเพิ่นบ่ว่างก็เลย เอา ว่างมื้อนี้ก็นำเลยนะครับ นี่ครับ ปอเทืองก็ยังเขียวๆ อยู่ครับ ลางหม่องก็ได้ นี่ก็ไถกลบไปเลยพี่น้อง ปอเทืองนี่ก็เป็นพืชปุ๋ยสดนะครับ ปรับปรุงบำรุงดินครับพี่น้อง เป็นการเพิ่มไนโตรเจนให้ดินนะครับ ปีนี้เฮาก็หว่านไว้เต็มพื้นที่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยเกิดปานใดนะครับ แรกๆก็ยังมีความเขียวอยู่พี่น้อง ลุงจักรก็จ่งไว้ว่าสิให้เพิ่นถืกฝนจักหน่อย ให้เพิ่นใหญ่ๆขึ้นอีกนะครับ บัดนี้บ่แม่นพี่น้อง ฝนก็บ่มาหนักๆจักเทื่อนะครับ แฮ่งจ่งไว้ดนแฮ่งสิเหี่ยวแห้งลงพี่น้อง ก็เลยไถกลบเลยครับมื้อนี้ นี่รถไถเพิ่นก็ว่างพอดีนะครับ หม่องนี้ก็น้ำในคลองก็แห้งหมดแล้วล่ะพี่น้อง เหลือแต่ในสระนะครับ ในสระก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ คาดว่าถ้าฝนมาเดือนพฤษภานี่ก็สิพอดีแหละครับพี่น้อง นี่ก็กลางเดือนเมษาแล้ว ยังมิดซีรี เฮาก็สู้ๆกันไปครับพี่น้อง ตอนนี้รถไถเพิ่นก็ได้เริ่มไถมาได้หลายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำในคลองเฮาก็แห้งไปครับพี่น้อง ปีที่แล้วนี่ฝนตกจนมีน้ำในคลองแล้วนะครับ ปีนี้ยังแห้งเลยครับพี่น้อง เตรียมตัวรับมือเด้อครับ น่าสิแล้งดนอยู่ครับ ปีนี้แปดสองหนพร้อมนะครับพี่น้อง พุ้นรถไถเพิ่นก็บุกลุยให้นะครับ ไถกลบไว้ ทีแรกก็ว่าสิเอาขี้งัวใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ไถกลบไปนำกัน บัดนี้บ่ทันครับพี่น้อง <laughs> เอาแล้วจั่งหว่านทีหลังเอานะครับ นี่ครับ รถไถกำลังไถอยู่พี่น้อง หม่องนี้ก็จ่งไว้เฮ็ดนานะครับ ไร่หนึ่งพี่น้อง ประมาณไร่หนึ่งนะครับ ปีที่แล้วน้ำท่วมหมด บ่เหลือข้าวจักต้นพี่น้อง ปีนี้ก็จักสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็จั่งถ้าลุ้นเบิ่งพี่น้อง ว่าสิฝนดีบ่หรือว่าสิแล้งนะครับ นี่ครับ น้ำในคลองก็บ่เหลือพุ้น แห้ง แห้งหมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่ในสระนะครับ ในสระท้ายนาพุ้นประมาณ 3 เมตรนะครับ คิดว่าถ้าฝนมาเดือนพฤษภามิถุนานี่ก็สิพอดีล่ะครับพี่น้อง แล้งคักอีหลีครับ ฝนก็มืดครึ้มมาซุมื้อเด้พี่น้อง ฟ้าฮ้อง โอ้ย ว่าแม่นสิตกจนท่วมพุ้นล่ะครับ บัดทีนี้จั่งใดลอยไปผ่านไปมิดซีรีเลยครับพี่น้อง <laughs> จักเป็นแนวใด บัดทางอื่นนะครับ โอ้ย ตกดีว่าซั่นพี่น้อง ทางบุรีรัมย์สุรินทร์ไปพุ้นนะครับ ครับหม่องนี้กะโคกหนองนาสวนศิลป์ บ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง สู้ๆ กันไปนะครับ มีหยังก็เฮ็ดไปพี่น้อง ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดนะครับ <laughs> พุ้นรถไถเพิ่นก็กำลังย่าว ก็สิให้เพิ่นไถกลบไว้ให้หมดล่ะครับนี่ พอเพิ่นได้เป็นปุ๋ยเป็นหยังแหน่พี่น้อง เนื่องจากว่าดินของเฮาหม่องนี้ก็น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมบ่มีหญ้าบ่มีใบไม้ใบไหลเลยพี่น้อง โล่งๆ เลยครับ เป็นดินล้วนๆ เลย นี่ครับ ตอนนี้ก็ไถได้หลายเติบแล้วครับพี่น้อง กลบไว้แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวอีกจักเดือนหนึ่งนะครับ ก็สิพุ้นนะครับ สิ้นเดือนเมษาพอดี เฮาก็สิเอาขี้งัวลงใส่ไว้นะครับ ขี้งัวก็เตรียมไว้แล้ว ก็ค่อยๆ ปรับปรุงไปนะครับพี่น้อง ปรับปรุงเสริมเติมบำรุงดินไปเรื่อยๆ นะครับ ทุกปี เดี๋ยวเพิ่นก็สิดีเองล่ะครับพี่น้อง ปีที่แล้วก็ โอ้ย เป็นตาเสียดาย ดำนาไว้ ดึกอยู่ 3 มื้อครับพี่น้อง นาหม่องนี้ ดำไว้ 3 มื้อ ข้าวเดียวดำลืมผัว กำลังสิงาม กำลังสิแทงยอดขึ้นพี่น้อง น้ำมานะครับ ท่วมมิดซีรี <laughs> เป็นอาหารปลาไปเรียบร้อยครับพี่น้อง แปนเอิดเติด ปีนี้ก็จั่งลุ้นเบิ่งนะครับ ว่าแล้งขนาดนี้สิท่วมบ่นะครับ สิมีน้ำเฮ็ดนาพร้อมบ่พุ้นล่ะครับ รอลุ้นเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้รถไถก็กำลังจัดการให้ครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถไถเพิ่นก็ได้ไถกลบปอเทืองไว้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิได้เอาขี้งัวมาใส่ไว้พี่น้อง มาใส่ไว้ก่อนนะครับ มาย้ายไว้ โอ้ คันได้ย้ายพร้อมนะครับ ได้ย้ายก่อนสิไถกลบนี่ พอดีเลยพี่น้อง นี่ครับ ก็แต่บ่เป็นหยังนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเฮาก็มีจำกัดนะครับ เป็นเกษตรวันหยุดครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มีเวลาก็จั่งมาเฮ็ดมาสร้างนะครับ เฮ็ดถิ่มไปแล้วก็หาทำการทำงานพุ้นล่ะครับพี่น้อง หาเงินหาทอง หาเงินทุน ทุกอย่างก็ต้องใช้ทุนครับ ซุมื้อนี้ เฮ็ดนาก็ต้องมีค่ารถไถพี่น้อง ค่ารถไถ ค่ารถเกี่ยว ผัดว่า <laughs> แต่นี่ปีที่แล้วเฮานี่ เฮาก็จ้างแค่รถไถมาไถไว้นะครับ มาไถไว้ เฮาก็ดำเอา ปุ๋ยก็บ่ได้ใช้เลยพี่น้อง ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียวครับ ปีที่แล้วนี่ โอ้ เพิ่นกำลังถอดยอดขึ้นอย่างงามเลยข้าวนี่ เสียดายแต่น้ำท่วมนะครับ ถ้าผู้ใดติดตามลุงจักพาย่าวนะครับ ก็สิเห็นครับว่าข้าวที่ดำไว้นี่กำลังงามเลยนะครับ ปีนี้ก็จั่งมาลุ้นนำกันอีกครับพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดอีหลี <laughs> เดี๋ยวก็จั่งรอฟ้าฝนต่อไปนะครับ เอากะโอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะครับ รวยเงินรวยทอง สุขสันต์วันสงกรานต์ที่สิมาฮอดนะครับ ขอให้พี่ให้น้องเที่ยวให้สนุกสนานนะครับ สาดน้ำให้เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ ให้โชคดีมีชัย รวยเงินรวยทอง ประสบผลสำเร็จทุกคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ